บอกเลยว่า อย่านึกว่าแค่เรื่อง3คน จริงๆมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกเล่นโซเชียลได้เป็นอย่างดีและเป็นอุทาหรณ์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเดี๋ยวกลับมาครับ
เปิดประตูสู่โลกใหม่แห่งการเรียนรู้ ชุมชนเรียนรู้ชุมชนเข้มแข็ง สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน รับสมัครผู้สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ เพื่อเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาชีวิตและชุมชนแบบบูรณาการ สอบถามรายละเอียด สถาบันเรียนรู้เพื่อปวงชน โทร 034-757-452-9 หรือ www.life.ac.th